อะไรนะ นายบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้ เหมือนฉันเหรอ
ตอนที่นายพูดว่าเหมือนพี่คนที่สองนี่ ทำฉันใจเสียเลยนะ
แต่ว่านะมิก นายทำตุ๊กตาออกมาได้สวยมากเลยนะ
เปล่าหรอก ฉันทำแค่เสื้อผ้าเอง
แบบนั้น นายก็ยังเก่งอยู่ดีนี่นะ อยากรู้จังเลยว่าจะมีตุ๊กตามิคาเอลขายบ้างไหมนะ
ฉันว่าไม่หรอก
ไม่เป็นไรหรอกนะ ก็เพราะฉัน มีนายอยู่แล้วนี่ไง เป็นมิคาเอลที่มีแค่คนเดียวบนโลกเท่านั้น ขอโทษที่รบกวนนายออกมาซื้อของด้วยกันนะ
ไม่ต้องขอโทษหรอกซี ฉันเองก็ ไม่มีอะไรจะทำด้วยพอดี
พอดีว่าวันนี้พี่ฉันกลับดึกน่ะ เลยบอกให้ฉันซื้อของกลับไปด้วย อะ แครอทที่พี่ใหญ่บอกให้ฉันซื้อกลับไปด้วยนี่นะ ว่าไงก็ตามเถอะ วันนี้นายมากินข้าวเย็นที่บ้านฉันไหมล่ะมิก พี่ใหญ่สอนฉันทำกับข้าวนิดหน่อยน่ะ
ฉันกินได้เหรอ
จะไปกินมื้อเย็นที่บ้านพวกเรา ได้สิ แต่ต้องช่วยทำนะ เข้าใจ
อย่าให้โซอี้คนเดียวล่ะ
นี่พวกพี่ มาซุปเปอร์ตอนไหนเนี่ย วันนี้แหละ
ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ บางทีก็รู้สึกเสียใจที่ปล่อยให้โซอี้อยู่กับเจ้าเด็กนั่นนะ
แต่ทั้งคู่ก็มีความสุขไม่ใช่เหรอ นายควรจะยินดีกับพวกเขามากกว่านี้สิ
นั่นก็ถูก
ดีจ้า
อีนี่คือไปเรียกรปภมาเอาไอ้หมาบ้าเดียวไปที่
รับแซ่บ
ออกไปได้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันก็เป็นแค่ลูกค้านะโว้ย พี่โยนัก stalker กลับมาแล้วจ้า ขอบคุณที่ช่วยถือของมาที่บ้านฉันนะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้ นั่งรอก่อนได้เลย
ขอบคุณนะ แต่ ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
ไม่เป็นไรหรอก นายไม่ต้องสุภาพขนาดนั้นก็ได้
โอเค นั่นสินะ ยังไงเราก็เป็นแฟนกันอยู่แล้วนี่
อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอซี
ขอโทษที เงินดื่มที่บ้านเราหมดอ่ะ พวกพี่ลืมบอกให้ฉันซื้อมาแน่เลย
ไม่เป็นไรหรอกแค่น้ำเปล่าก็ได้
แต่มันก็ยังโอเคอยู่นะโซอี้
หืม ซี ได้ทำอะไรเนี่ย
แปลกจัง นายไม่บ้าจี้เหรอ
ฉันไม่รู้สึกด้วยซ้ำ
การจะทำให้ใครหัวเราะได้นั้นมันยากมาก
คราวนี้ถึงตาฉันบ้าง
<laughs> พอได้แล้วมิก <laughs> พอได้แล้วมิ
ขอโทษทีที่รบกวนนะ พี่ชาย พอดีแม่ให้ผมเอาน้ำให้พวกพี่น่ะ
โดนขัดซะแล้ว กระจิน
แต่นี่มันถือคอนเทนต์แม่งเยอะ
ตัวเหี้ยอะไร
เอาดีการบูมา
ถ้างบประมาณมันไม่ผ่าน
โอ้มีคนปิงแดงแป๊ดเลยว่ะไอ้เหี้ย
คือบริหารบ้านเมืองไม่ได้อะคือนายก
เดี๋ยว
ไม่สามารถเอาเงินอะไรมาได้ก็ต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่
เอ้ยชิคกูตกใจเพื่อนไอสัตว์กูคิดว่าผีไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมา
เออเอา perk นั่นมา perk ซ่อนตู้ เอา perk ห้ามซ่อนตู้มา
สมัครโผล่มาไอ้เหี้ยปั๊บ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 ตาย
ก็มันให้มันมีเสียงเปลี่ยน
ที่ AFK ป่ะเนี่ย ไอ้สัตว์จริงๆเลย
โอเค โอเค
มัน late game มันเนาะ
มึงออกเลยมึงออกเลยเอาเอาเร็ว
เอ้ยโอเค
เอามาแล้ว
โอเค กูได้ยินเสียงเรื่องมาแต่ไกลเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมันเอา perk นั่นมา มันเอา perk เล่นห้องใต้ดินมาหมดเลยจินมึงออกไปเลยมึงออกไปเลย
ไอห้องดีนะ
เออมันเล่นไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยเลื่อยเลื่อยเลื่อยรัว
ไอแคนิบอล
เออ สยองขวัญ
ถ้าเป็นแคนิบอลนี่แบบ